วันนี้มีออเดอร์มานะครับ เราเตรียมงานก็กำลังจะเตรียมประกอบในเครื่องถัดไป ทีนี้เครื่องนี้พิเศษยังไงก็จะมี 2 การ์ดจอตามที่เราเห็นตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะให้ดูนะครับในการประกอบกับช่างของเรานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมส่งงานดูว่าหลังบ้านเนี่ยเครื่องเนี่ยจะทำอะไรบ้างเนาะผ่านขั้นตอนไหนบ้างไปเรื่อยๆแบบนี้
หิวข้าวหิวข้าว
เองเคยจับเวลาว่าแบบประมาณประกอบเนี่ย ตั้งแต่แกะกล่องเนี่ยถึงประกอบเสร็จเอาแค่ประกอบเสร็จนะว่ามันใช้เวลามาเท่าไหร่
ก็7 ปีอะเสร็จเครื่องหนึ่ง เราเล่นเราเล่นถ้าเอาแบบธรรมดาแบบนี้เหรอบางทีก็ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่ง
อืม
อยู่ที่ว่าจะลำหรือเปล่า อยู่ที่ว่าจะลำหรือเปล่าถ้าลำก็นานหน่อย
ถ้ามองดีๆ เครื่องนี้เนี่ยการ์ดจอจะตกตรงท้ายทั้ง2ตัวนะครับ เมื่อกี้คุยกับช่าง ช่างก็บอกว่าแนวทางการแก้ปัญหาเนาะ เราถ้าดูดีๆเนี่ยตอนนี้ดูนะ มันจะมีที่ค้ำของตัวเคสมา แต่ว่าตัวค้ำเคสไม่ถึง ตัวค้ำเคสเนี่ยไม่ถึง